بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องที่เคารพครับ การที่เรามีเป้าหมายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้เรานั้นใช้ชีวิตแบบมีชีวิตแล้วก็มีชีวาตอบโจทย์นะครับสิ่งที่มีความสำคัญกับเราครับ คำถามคือและเป้าหมาย ของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามานั้นคืออะไรครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานบทหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากครับ อัลลอฮฺทรงตรัสให้กับผมกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง โดยพระองค์ได้ทรงกล่าวว่าวะมาคอลักตุนญินนะ วัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิได้ทรงสร้างญินตนใดหรือว่ามนุษย์ผู้ใดมานอกเสียจากเพื่อให้เขาได้มาสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺ นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามามีนัยยะที่มีความสำคัญครับมากกว่ามันเพียงแค่มีชีวิตนะครับแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็ตายไปโดยที่ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ใช่พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสร้างเรามามีนัยยะที่สำคัญมีเป้าหมายที่มีความสำคัญที่ผมและท่านนั้นจะต้องรับรู้นะครับคือ ลิอิบาดะติลลาห์ลิสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือถ้าขยายความให้กว้างก็คือเพื่อให้เรากลับมาสู่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีผู้ที่ได้รับการสักการะอื่นใดนอกจากที่เที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นคำว่าอิละห์นะครับพระเจ้าภาษาอาหรับก็คือมะบูดผู้ที่ได้รับการสักการะคำว่ามะบูดนะครับเราอาจจะไม่เคยชินแต่คำว่าอิบาดะห์เราเข้าใจใช่ไหมครับ อิบาดะห์เราเข้าใจโดยภาพรวมไปว่าการทำความดีแต่ในภาคที่มีความลึกและมีความยิ่งใหญ่นั้นคือมะบูดนะครับผู้ที่ได้รับการสักการะอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ได้รับการสักการะนะครับอิบาดะห์การสักการะ มะบูดผู้ที่ได้รับการสักการะมาจากรากศัพท์คำเดียวกันพี่น้องครับแต่เพียงแค่ในรูปของความหมายในเชิงภาษาดังนั้นคำว่าอิบาดะห์คำว่าอิบาดะห์ที่ในอัลกุรอานกล่าวไว้หรือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คำว่าอิละห์ผู้ที่ได้รับการสักการะนะฮะนั่นคือคำว่าอิบาดะห์นั่นคืออะไรฮะอิสมุนยามิอุนนามชื่อที่รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างลิมายุฮิบบุฮุวะยัรฎอฮุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักและทรงพอพระทัยมินันอักวานจากคำพูดวัลอัฟอานจากการกระทำอัลลอฮิเราะห์ทั้งภายนอกวัลบาตินะห์แล้วก็ภายใน นั่นคือความหมายคำว่าอิบาดะห์ที่ขยายความให้เราได้เข้าใจครับลึกซึ้งมากกว่าความหมายที่เราเข้าใจว่าทำแล้วได้บุญนะฮะแต่วันนี้เราได้เข้าใจความหมายคำว่าอิบาดะห์ในเชิงลึกแล้วก็กว้างครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำภายนอกการละหมาดบวชนะครับภายในเช่นการอีหม่านการศรัทธาการที่เรามีความรักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยพี่น้องครับ เราถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวนั่นคือคอนเซปต์นั่นคือเป้าหมายในวิถีชีวิตของเรานะครับนั้นเราถูกสร้างมาไม่ใช่เพื่อเพียงแค่กินนอนแล้วก็ตายไปแต่นัยยะสำคัญคือให้ได้สักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวนั่นคือคอนเซปต์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ครับ